คำที่สามค่ะ ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไย
วันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียงคำยากๆกันค่ะ โดยเป็นคำลิ้นพันกันค่ะ เป็นประโยคที่ประกอบด้วยคำที่ออกเสียงคล้ายคลึงกันนะคะ รู้ไหมคะว่าคำเหล่านี้ก็มีประโยชน์เป็นการช่วยให้เด็กๆ ฝึกการออกเสียงภาษาไทยอย่างถูกต้อง และช่วยออกเสียงคำยากๆได้ดีขึ้นค่ะ เช่นคำควบกล้ำการกระดกลิ้น
อย่างนี้เหรอ วันนี้นะคะจะรับบทเป็นเด็กประถมค่ะ โดยเราสามคนนะคะ จะรับบทเป็นเด็กประถม แล้วก็มาฝึกออกเสียงกันนะคะว่า
Take 2วันนี้นะคะ พวกเรา3คนรับบทเป็นเด็กประถมนะคะ กติกานะคะที่เราจะเล่นก็คือเราจะมีคำที่เราเนี่ยคัดสรรมาแล้วนะคะ จะเป็นคำที่ลิ้นพันกันคำควบกล้ำแล้วก็คำที่ออกเสียงรอเรือรอลิงนะคะ เราจะมาดูกันในท้ายคลิปนะคะ ระหว่างรับบทเป็นเด็กประถมกับเด็กประถมจริงๆใครจะพูดได้ดีกว่านะคะ
Hello, it's me.
หนูสื่อจิบอุทัยมาสอบมาโรงเรียน เพื่อนแกล้งเพราะว่าหนูเป็นเฮา
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปิยติการบุษบาค่ะ ชอบมาโรงเรียนค่ะ วิชาที่ชอบมากที่สุดคือภาษาไทยค่ะ ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่น สวัสดีค่ะ นุยบุกหวาตริน เป็นหัวหน้าแก๊งของแก๊งหนักกว่า เป็นคนที่ช่วยเด็กสุดในโรงเรียนนี้โตขึ้นหนูอยากเป็นนักช่างเสริม
คำแรกนะคะ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่
คำที่สองค่ะ ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาว คุณพูดยังไม่ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำคำนี้ได้
คำที่สามค่ะ ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
คำสุดท้ายแล้วนะคำที่สี่ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดพัดฟัก
เช้าฟาดผัดฟัก
ไป
เย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดผัดฟัก นะคะ หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมู หมึก กุ้ง
เร็วๆสิคะ
อุ่น ต้ม นึ่ง
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง
ไม่ได้ คำต่อไปนะคะ ไหมใหม่ไม่ไม่ใช่ไหม
ไหมใหม่ไม่ไม่ใช่ไหม
คำนี้ถูกค่ะ ต่อไปค่ะ งูกินหนูจนงูงงงวย
งูกินหนูจนงูงงเลย
อีกครั้งค่ะ งูกินหนูจนงูงงงวย
งูกินหนูจนงูงงงวย
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
คำสุดท้ายนะคะ เรารักโรงเรียนของเรารุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรอง เรารักโรงเรียนของเรารุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรอเรือไม่ได้เลยรอเรือ รอเรือ เรารักโรงเรียนของเรารุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรอง เรารักโรงเรียนของเรารุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรอง แรกนะคะ ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง
ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง
เร็วเร็วกว่านี้ค่ะ
ยักษ์รักลิง ลิงน่ารัก
ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง
รักรักลิง ยักษ์รักลิง ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง
ต่อไปค่ะ ลิงใหญ่ถือลำไยเล็ก ลิงเล็กถือลำไยใหญ่
ลิงใหญ่ <laughs> ลิงใหญ่ถือลำไยเล็ก ลำไยเล็กใช่ไหม ลิงเล็กถือลำไยใหญ่
เร็วกว่านี้สักนิดค่ะ
ลิงใหญ่ถือลำไยเล็ก ลิงเล็กถือลำไยใหญ่
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน
อีกครั้งค่ะ
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน
อีกครั้งค่ะ
กินมันติดเหงือกติดเผือกติดฟัน
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีกครั้งค่ะ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีกครั้งค่ะ
ทหารถือปืนแบกปูนโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนโบกตึก
อีกครั้งค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะพวกเราสามคนพูดลิ้นพันกันพอจะได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปตามหาเด็กประถมจริงๆกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องเขานะคะ จะพูดได้หรือไม่ได้ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาน้องประถมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอน้องๆแล้วนะคะที่นะคะโรงเรียนนะคะเป็นน้องๆระดับประถมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆจะให้น้องๆนะคะ มาเล่นทายคำลิ้นพันกันค่ะ และพี่จะให้ลองพูดคำแรกก่อนนะคะคำว่า ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ใครพอพูดได้บ้าง
พูดได้ไหมอ่ะเราพูดลองพูดพร้อมกัน
ลองพูดดังๆได้ไหมพูดดัง ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมคะ
เอาอีกรอบอีกรอบ
มีใครพูดผิดบ้างเลยอ่ะ
เอาอีกรอบอีกรอบนึงอีกรอบ
น้องคนนี้ลองพูดเลยค่ะ พูดเร็ว
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาว
เอาไปเอาไป
ชามเขียวคว่ำเช้า
ๆไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงไปตามสบาย
ชามเขียวคว่ำเช้า
หน้าซีดแล้วน้องหน้าซีด
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขวา ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำค่ำ
ลองพูดดูพูดได้ไหม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งลองเร็วๆนะหมูกุ้งหุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋น ไม่เป็นไรค่ะต่อไป
เอาค่ะเริ่มค่ะ
ลิงใหญ่ถือลำไยเล็ก ลิงเล็กถือลำไยใหญ่
ขอเร็วๆหนึ่งที
ลิงใหญ่ถือลำไย ลิงใหญ่ถือลำไยเล็ก ลิงเล็กถือลำไยใหญ่
โอเค
ค่ะ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
พี่เปิดนิดหนึ่งไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะพูดพร้อมกันสองคน
กินมันติดเปลือกกินเผือกติดฟัน
เอาไปเอาไปน้องคนนี้พูดไม่ได้
สองคนนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
เอาเร็วเร็วพูดใหม่
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
เพื่อนยังไม่ได้เลย
ช้าไม่ได้ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
ขอเร็ววันนี้ขอเร็ววันนี้
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
เรารักโรงเรียนของเรา รุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรอง
คู่นี้เข้ามาความเป๊ะนะคะ
โอเคค่ะ
ไม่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 ใช่ไหม
แล้วใช่ไหม
ขออีกทีขออีกที
ไหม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 ไม่ไม่ใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
อ่ะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ไหมไหมไม่ไม่ไหมไหมไหมไม่ไม่ใช่ไหมไหมไหมไม่ไม่ใช่ไหม
น้องๆรู้ไหมคะว่าคำเหล่านี้ที่เราพูดเนี่ยพูดไปเพื่ออะไรรู้ไหม หรือว่าใช้แบบเล่นๆเฉย
ฝึกลิ้นของเรา
ๆฝึกลิ้นเพราะว่าเป็นคำลิ้นพันกันใช่ไหม <laughs> ที่จริงเนี่ยที่พิมพ์พวกนี้มาเนี่ยเพื่อให้น้องๆนะคะ ฝึกการออกเสียงคำควบกล้ำเพราะว่าคำเหล่านี้ถ้าเราพูดเร็วๆเนี่ยมันจะลิ้นพันกันถูกไหมถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยคำพูดอาจจะชัดเจนขึ้น อย่างเช่นคำว่ารอเรือเนี่ยเราต้องฝึกอยู่แล้วใช่ไหมเราเคยฝึกกันมาอยู่แล้ว ถ้าเราพูดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราพูดเก่งขึ้นคล่องขึ้นแล้วก็คล่องขึ้น แล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัดขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ร่วมเล่นสนุกกับพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่
หน้าตาของเค้กใต้ขนมนะคะ เซ็ตผมเลยนะเซ็ตผมเลยนะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ น้องบอกบูลลี่กูเหรอ ทีมงานเด็กหลังห้องค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเด็กหลังห้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย